ละไม่ได้เพราะความสุขความพอใจในอบายมุขมันคอย ดึงเอาไว้ไม่ให้ไม่ไปสูงกว่านั้น เช่นที่จะชวนให้คนกินเหล้าขี้เมา ให้เลิกเหล้ามามากิน น้ำสะอาดนี่มันทำไม่ได้ เพราะว่ารสอร่อยที่มันเคยดื่มอยู่กับเหล้าเนี่ยมันดึงมันมันขัดคอมันดึงกลับไป อย่างนี้เขาเรียกว่าอาพาธ จึงมีอนุปุพพอาพาธเก้าอย่าง ในเรื่องของจิตมันจึงมีอนุปุพพนิโรธเก้าอย่างอนุปุพพวิหารเก้าอย่างอนุปุพพสมาบัติเก้าอย่างอนุปุพพ อาพาธ เก้าอย่าง นี่เรียกว่าเรื่องของจิต หรือเทคนิคของการพัฒนาจิต มันมีอย่างนี้ ที่เรียกว่าจะต้องเข้าใจ ดูเห็น พร้อมกันรอบๆด้าน แล้วจะได้เดินทางถูก มันอาจจะพูดละเอียดเกินความจำเป็นไปบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเข้าใจได้ก็จะเป็นการดี จะได้รู้ว่าไอ้จิตที่พัฒนาเนี่ยมัน มันมี ความจริงของมันอย่างนี้ มีสภาวะของมันอย่างนี้ เมื่อไม่ถูกกับเรื่องของมันมันก็เป็นไปไม่ได้เท่านั้นเอง ถ้าเราจะพัฒนาจิตกันที่นี่และเดี๋ยวนี้ เราก็ต้องรู้เรื่องเหล่านี้ เราจึงจะพัฒนาจิตกันที่นี่และเดี๋ยวนี้ได้ ไม่ไม่อย่างนั้นแล้วก็ต้องปล่อย ปล่อยไปตามเรื่องตามราวตามบุญตามกรรมแล้วแต่มันจะโปรด แต่ถ้าเราจะเอาให้อยู่ในอำนาจของผู้ฝึกมันก็ต้องจัดการกับสิ่งเหล่านี้ถูกต้อง อบรมจิต ตามวิธีหรือกรรมวิธีที่ ท่านได้ค้นพบกันแล้วแต่กาลก่อน แล้วสอนไว้เป็นระบบเป็นระบบ เดี๋ยวนี้พุทธศาสนาเป็นที่รวมแห่งระบบที่มีประโยชน์ ที่เขาเคยคิดค้นและพบกันแล้วในกาลก่อนนู้น มาไว้ ในระบบของพระพุทธศาสนา อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ไม่ขาดตกบกพร่องในส่วนที่ควรจะมี เรียกว่าระบบพัฒนาจิตในพระพุทธศาสนาในพระพุทธภาษิตหรือในพระไตรปิฎกก็ตามนี่มีครบไม่ไม่ขาดแคลนไม่ขาดตกบกพร่อง มันก็ศึกษากันเอามาใช้พัฒนาจิตกันที่นี่และเดี๋ยวนี้ ถ้ามันถูกทำถูกต้องจริงมันก็อาจจะบรรลุ มรรคผลนิพพานอันสมบูรณ์ กันได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ด้วยเหมือนกัน ที่จะทำได้เท่าไรมันก็มีผลเท่านั้นไม่มีเสียหลายละมันไม่มีเสียหลายทำได้เท่าไรมันก็จะได้ผลเท่านั้น แต่ถ้าทำถูกวิธีมันจะได้หมดเลย เป็นการพัฒนาจิตที่สมบูรณ์ถึงที่สุดได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ ขอถือว่าเรื่องมันมีเท่านี้ เรื่องจริงมันมีเท่านี้ สำหรับการพัฒนาจิต คือทำคนนี่ ที่เป็นคนธรรมดานะ ให้เป็นคนชั้นสูงสุดคือเป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอรหันต์ ด้วยการพัฒนาจิต โดยย่อหรือโดยสังเขป ที่เรียกว่าปริทัศน์มันมีอยู่อย่างนี้ นี่ปริทัศน์ของจิตตภาวนา ท่านทั้งหลายจงได้พิจารณาดู ใช้เป็นประโยชน์ในการพัฒนาจิต ของตน ด้วยกันจงทุกๆคน การบรรยายในวันนี้สมควรแก่ เวลาแล้ว ขอยุติการบรรยาย เป็นโอกาสให้พระคุณเจ้าทั้งหลายสวดบทพระธรรม ที่ส่งเสริมกำลังใจในการพัฒนาจิตสืบต่อไป